ค่ะวันนี้จุไลก็เลย มาเจอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คือว่าจุไลอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ จุไลที่ได้ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะมาเต็มตัวหนึ่งปีเนี่ยได้เรียนกับโค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้เนี่ยก็คือที่สำคัญก็คือว่ามันต้องแบบ ใช้จินตนาการของเราหลายๆเพื่อนหลายๆคนเขาอาจจะ เชื่อหรือไม่เชื่อหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าที่แท้จริงเราต้องแบบ เราต้องมาทำด้วยตัวเองค่ะเพราะว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมีมานานแล้วเนอะก็คือว่า พระเจ้าของเราคือพระเจ้าของจักรวาลสวัสดีค่ะ ก็คือว่าการที่แบบจุไลได้ใช้กฎแรงดึงดูดมาเนี่ยมามาทั้งชีวิตก็คือใช้แบบที่เราตั้งแต่เป็นเด็กโดยเราแบบไม่รู้ว่าเราใช้แล้วแต่ว่ามันก็คือการดึงดูดนะคะสิ่งสิ่งที่เป็นความคิดหรือจินตนาการของเราเพราะว่าจุไลเชื่อเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรพลังงานหรือจิตวิญญาณเนี่ยมันมันมีอยู่จริงเพราะว่าจากการที่เราเกิดมาเนอะเราก็เป็นพลังงานก้อนเลือดก้อนเดียวก้อนเดียวนะที่เกิดมาจาก พ่อแม่ของเราเนอะพอหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้จิตวิญญาณของเราเราก็จะเริ่มเรียนรู้เนอะก็คือว่าที่จุไลได้ใช้ตลอดก็คือแบบความคิด และการจินตนาการที่จุไลได้เรียนคอร์สนี้มานะคะก็เลยอยากมา แบ่งปันแชร์ประสบการณ์สำหรับเพื่อนที่แบบเออไม่มั่นใจแต่ว่าเราต้องปฏิบัติและลงมือทำทุกวันเราต้องไม่ตัดสินคนอื่นเราต้องทำสมาธิทุกวันนะคะเพื่อ ทำให้จิตใจเราเนี่ยนิ่งนะคะเหมือนเหมือนสายน้ำอ่ะเมื่อเรานิ่งปุ๊บนะมันสามารถจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตในสิ่งที่เราที่เราต้องการจุไลก็จะยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าแบบจุไลใช้จินตนาการเนี่ยกับ กับลูกสาวของจุไลตั้งแต่เกิดโดยเราไม่รู้นะจนกระทั่งเรารู้เราได้ใช้ก็คือแบบประสบความสำเร็จเร็วมากก็คือเราก็คิดว่าลูกเราเนี่ยเราลูกเราสวยลูกเราน่ารักลูกเราเป็นเด็กดีคิดอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วลูกเรียนหนังสือเก่งก็คือแบบสม ความปรารถนาทุกอย่างคือน้องเจนเขาก็เรียนหนังสือเก่งตั้งแต่เด็กนะสอบได้ที่หนึ่งแล้วก็เป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ ขยันแบบเรียนรู้คือเราคิดตลอดเวลาไม่เคยแบบดุลูกหรือทำอะไรผิดเราก็ไม่ดุแต่บางคนเขาก็จะว่าเฮ้ยเราตามใจลูกหรือเปล่ามันมันไม่ใช่ค่ะก็คือแบบถ้าเรา พลังงานคำพูดที่เราพูดออกไปต่อลูกเราหรือต่อคนที่เรารักหรือว่าต่อเพื่อนๆหรือต่อคนอื่นเนี่ยในจักรวาลเนี่ยมันก็จะอยู่ในจักรวาลนี้ก็คือมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเองนะคะจุไรก็จะพูดดีๆกับลูกสาวเป็นยังไงบ้างเออเขาก็แบบเขาก็พูดดีกับเรานะคะจนกระทั่งโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็แบบใช้เหมือนเดิมเขาก็แบบเออขยันเรียนหนังสือคือคือไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนี่ยก็คือเราก็แบบคิดแต่เขาดีๆตลอดโอ้ยลูกแม่เก่งลูกแม่สวยนะคะใครจะคิดว่าเยินยอลูกอะไรเงี้ยจุไรก็ไม่สนใจคือเอ้ยลูกเราดีอะไรเงี้ยก็คือคิดมาตลอดจนกระทั่งแบบเขาเรียนจบ มหาลัยเนอะแล้วเขาก็สอบเข้าได้วิศวะที่เขาชอบเขาชอบดีไซน์เนอะเขาชอบแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรใช้ไอเดียของตัวเอง creating เนี่ยเอามาใช้เหมือนเขาเรียกว่า express express ตัวเองออกมาเป็นทางด้าน ทางด้านศิลปะอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ดีกับเขาแต่ว่า บางคนเขาอาจจะบอกว่าเออเรียนเก่งทำไมไม่เป็นหมอเพราะน้องเจนชอบเรียนพวกพวกฟิสิกส์พวกเคมีแล้วก็พวกคณิตศาสตร์เนาะแต่เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าแม่เราจะเป็นอะไรก็ได้ถ้าเราก็สามารถช่วยเหลือโลกได้หมดช่วยเหลือทุกคนได้เหมือนกันนะคะการที่เราเป็นวิศวะอย่างอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ได้คิดค้นประดิษฐ์ยานอวกาศเพื่อไปศึกษาดวงจันทร์ถ้าเกิดมันมีอันตรายต่อโลกนี้แล้วเราสามารถที่ไปอยู่ดวงจันทร์ได้นะมันก็ได้แบบได้ได้ช่วยเหลือคนได้นะคะแล้วแบบ จุไรก็ได้ใช้จินตนาการว่าลูกเราอะสอบได้ก็คือเขาตั้งแต่เรียนแล้วเขาก็ได้เขาได้ scholarship เนอะเขาได้ทุนการศึกษาเรียนอะห้าปีเขาได้หมดเลยนะคะสองบริษัทเสร็จแล้วหลังจากเรียนจบเขาก็มั่นใจตัวเองเนี่ยเขาไปสอบสัมภาษณ์เขามั่นใจว่าสอบได้แล้วจุไรก็เลยเขียนนะคะเพราะว่าที่เรียนที่เรียนกับโค้ชตุ๊กตาโค้ชโจก็คือเราก็ต้องเขียนออกมานะคะเขียนว่าเราประสบความสำเร็จแล้วแล้วเราก็จินตนาการไปจุไรก็เขียนว่าเออน้องเจน สอบเข้าบริษัทนี้ขอบคุณบริษัทนี้นะที่ให้โอกาสน้องเจนได้มาทำงานนะคะ แล้วก็เราให้ลูกเราทำเหมือนกันคือเขาจินตนาการว่าเขาได้แล้วแล้วเขาสอบสัมภาษณ์เสร็จมาเนี่ยเขาก็มั่นใจบอกโอ้ยหนูได้แน่นอนอะไรเงี้ยจุไรก็เลยจินตนาการแล้วก็กลับไปอ่านทุกวันอุ้ยขอบคุณขอบคุณพระเจ้าจักรวาลขอบคุณบริษัทนะขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตามกฎของรอนด้าเบิร์นที่ท่านเขียนหนังสือ The Secret แล้วก็ The Magic เนี่ยจุไรก็ทำตามทำตามตลอดเลยแล้วก็ จินตนาการถึงเขาว่าอุ้ยเขาได้นั่งรถหรูเป็นถึง ซี อี โอ นะคะแล้วก็ถือกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วจากนั้นอีกวันต่อมาเขาก็สำเร็จค่ะเขาสอบได้เขาทำงานที่บริษัทอารับบริษัทอารับเนี่ยมันจะมีเครือนะคะ network อยู่สามสิบสามประเทศในยุโรปและเอเชียแล้วหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็คือน้องเจนก็ได้สมหวังทำงานอย่างมีมีความสุขบริษัทก็ใจดีบางทีก็ให้วันเกิดก็ให้หยุดให้ gift card นะคะบางทีก็ให้ gift card สี่ร้อยเหรียญนะเขาก็เออพาแม่ไปทานข้าวนะอย่างเย็นวันเนี้ย น้องเจนเขาก็ได้ gift voucher มาจากบริษัทนะสี่ร้อยดอลลาร์เขาก็พาแม่ไปทานข้าวพอดีก็ฉลองวันเกิดแม่ด้วยนะเมื่อวันที่แปดแล้วเสร็จแล้วเสาร์หน้าเนี่ยจุไรก็จะเดินทางมาอิตาลีเนาะก็คือแบบ จินตนาการไม่เสียหายอะไรเลยนะคะดีกว่าเราไป คิดถึงอย่างอื่นว่าเออไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่องไปแบบพร่ำบ่นบ่นไอ้นี่ก็ไม่ดีงานนี่ก็ไม่ดีไม่ดีเนี่ยก็คือที่เราพูดออกไปมันสะท้อนกลับมาหมดเลยเพราะมันเป็นพลังงานถูกไหมคะคำพูดเพราะว่าเราจะด่าคนร้องไห้ก็ได้ถูกไหมแต่ทำไมจากคนที่เกลียดกันเราอาจจะไปแบบ พูดบ่นหรือด่าเขากลับอะไรเงี้ย คือเราอาจจะผิดหรือเราก็อาจจะพูดดีๆถ้าเราไม่ผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดออกไปนะคะพูดกับคนอื่นว่าไม่ดีบ่นอย่างงุ้นอย่างนี้คนนั้นไม่ดีเจ้านายไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบรับแต่พลังงานไม่ดีมาตลอดเพราะจุไรมีประสบการณ์ว่าทำงานแบบเราเปลี่ยน บริษัทใหม่ๆเนาะ ทีม พี ซี โอ เขาก็เปลี่ยนใหม่ทุกสามปีอะไรเงี้ยจุไรก็ต้องไปรับต้องไปเรียนรู้ใหม่บางตอนแรกเราก็แบบเออเรา upset นะเราก็ไม่พอใจแต่หลังๆเราเออขอบคุณเขานะที่ทำให้เราแบบเห็น โอกาสในตัวเราเนี่ยเราต้องทำงานเยอะมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ฉันมีคุณค่านะก็ขอบคุณตัวเองเนี่ยก็คือจุไรก็ได้ใช้กฎแรงดึงดูดมาตลอด ใช้ความคิดจินตนาการ ก็คือจุไรก็คิดว่าครอบครัวเราเนี่ยแบบสุขภาพดีพี่ๆมีความสุขเนาะ ก็อยากให้เขาคิดแบบนี้ แล้วคนที่แบบป่วยเป็นโรคเนี่ยมันก็คือแบบ คุณก็ต้องใช้จินตนาการนะคะ ว่าเออฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วก็ขอบคุณร่างกายของเรา ขอบคุณขานะเนี่ยจุไรก็ใช้กับตัวเองก็คือแบบฟันตัวเองเนี่ยกัดไอ้เมล็ด เมล็ดลูกแอปริคอตนะคะ แล้วแบบไปโดนฟันกรามมันก็บิ่นไปหน่อยหนึ่งนะคะ มันก็ sensitive นะ ก็ไปหาหมอนู่นหานี่เพราะว่าคิดที่มันเป็นนี่เราต้องทำนี่ก็คิดไปเรื่อยหาหมอออสเตรเลียไปเมืองไทยก็ไปหาแต่ว่าผลปรากฏว่าหมอบอกต้องใช้เวลารักษาน่าจะเดือนหรือสองเดือน เพื่อแบบจะต้องเอาตัดเหงือกออกไปแต่งเหงือกเสร็จแล้วก็ต้องครอบฟันพอครอบไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูด้วยว่าครอบแล้วมันดีไหมมีปัญหา leaking คือเปิดไหมอะไรมีรูไหมอะไรเงี้ยก็คือแบบ โอ้โหหลายอย่างมากเลยจุไรก็เลยตอนตอนไปเมืองไทย น่าจะประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ธันวาไปแล้วกลับมาแล้วนะคะ ก็คือแบบก็คือไม่ได้ทำก็เลยปล่อยอุ้ยขอบคุณฟันค่ะ ขอบคุณแล้วก็ลืมไปไม่นึกถึงมันนะคะ ก็คือแบบก็กินไปปกติก็เราไม่ได้เป็นไรอะไรเงี้ยจุไรก็ทำปกติกินข้าวปกติก็กินขวาบ้างซ้ายบ้างพอตอนนี้ ข้างขวาเหงือกเริ่มเจ็บไงก็ไม่กินก็กินข้างซ้าย ปกติฟันกรามข้างนี้มันจะบิ่นไปหน่อยใช่ไหมคะจุไรก็กินก็กินปกติมันก็ไม่เป็นไรเลย ก็ถือว่าก็คือว่ามันก็คือความคิดเราถูกไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน ถ้าเราคิดดีจินตนาการเฮ้ยฟันเราสวยงามเราเป็นไรจุไรก็จินตนาการเอ้ยฉันหุ่นดีแล้วฉันก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้เราเพิ่มพลังงานในตัวเอง คุณต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดแบบจิตคุณรู้สึกว่าโอ้แบบเหนื่อย บางทีจุไรกลับมาจากงานก็เหนื่อย ก็นอนแล้วก็ดูทีวีอะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยน่าจะลุกมาไลฟ์ลุกมาให้แบบความรู้คนอื่น ลุกมาออกกำลังกายอะไรเงี้ย จุไรก็พยายามลุกขึ้นมาทำมันก็ทำได้แต่ว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจทุกวันเนี่ยเราคือแบบเอ้ยฉันขี้เกียจฉันไม่ทำนอนดู YouTube ดูตลกดูมันก็ดูดูดูไปเรื่อยๆก็คือแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องเปลี่ยนจากตัวเราเราต้องรักตัวเองจินตนาการ เปลี่ยนความคิดก็คือคิดในทางที่บวกถึงเราจะมีลบเราก็คิดแบบบวกบวกบวกขอบคุณขอบคุณสิ่งที่ท้าทาย สิ่งที่ท้าทายเกิดขึ้นมาเนี่ยมันแสดงว่าเราจะเจอสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเกิดเจอของขวัญเนี่ยให้คิดในทางที่ดีนะคะ เราก็จะมีความสุขนะคะ ก็คือวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันเสาร์นะ เดี๋ยวเย็นๆเจอกันที่แคปรามาต้าจุไรจะลูกสาวจะพาไปทานข้าวเนาะเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูบ๊ายบายค่ะ